ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับR9U ที่วันนี้แล้วก็อยู่กันใน rank Diamond 2 5 ดาวนะครับโดยที่วันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคการเล่นใน rank นี้นะว่าเราต้องโฟกัสอะไรบ้างนะครับมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราต้องโฟกัสนะแต่ ID นี้ก็จะอยู่กันใน rank Diamond 2 5 ดาวอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ละพูดซ้ำทำไมโดยที่ ID นี้ก็เป็นของพี่บอสนะครับแต่เราขออนุญาตพี่เขามาเล่นก่อนนะเพราะว่าพี่เขาเพิ่งซื้อ ID มานะผมก็เลยฉวยโอกาสนี้มาทำคลิปสอนตั้งแต่ rank นี้ไปจนถึง rank Supreme เลยนะครับ มา ผมก็ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อเลยแล้วกันนะพี่บอส <laughs> มา ก็อันดับแรกก็คือการ draft ตัวนะครับซึ่งใน rank นี้การ draft ตัวไม่สำคัญเลยนะพูดตรงๆเลยว่า draft ตัวที่เราถนัดเข้าไว้ดีกว่านะครับโดยใน rank นี้ก็ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามไม่ได้ draft ตัวที่เราแพ้ทางมากเกินไปเราก็ draft ตัวที่เราถนัดมาเล่นได้เลยนะครับ แต่สิ่งที่จำเป็นก็คือการเล่นฮีโร่ให้ได้หลายๆตัวขึ้นไปนะผมว่าการขึ้นมา rank Diamond เนี่ยเล่นเป็นสัก 4-5 ฮีโร่เนี่ยกำลังดีนะครับผมแต่ถ้าเกิดขึ้น Commander ขึ้นคอนต้นไปเนี่ยเราอาจจะเล่นเป็นหลายๆตำแหน่งสักตำแหน่งละ5ตัวนะครับเป็นอย่างต่ำนะผมว่า ถึงจะตะลุยไปในโลกของ Supreme ได้นะครับ มาก็ เพิ่งจะได้กลับมาทำคลิปนะครับขออภัยนะอาจจะพูดผิดพูดถูกหน่อยโดยที่ระยะเวลาที่ผมหายไปก็ประมาณ9วันนะผมไปทำการกดงานมานะผมหาเงินนะเนื่องจากคลิปที่แล้วผมอธิบายแล้วนะครับว่าผมโดนบิดไปนะ ก็ทำผมลำบากเลยผมก็เลยต้องรีบหางานกดหาเงินด่วนๆนะผมเที่ยวปีใหม่อะไรอย่างนี้นะ ตอนนี้ก็ผ่านช่วงปีใหม่มาแล้วก็ Happy New Year ทุกท่านด้วยนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับผม โดยที่ทีมเราก็ไม่ได้ขอมานะเราก็ draft Yan ไปเลยแล้วกันชิวๆนะครับผมโดยที่ rank เนี่ยผมพูดตรงๆนะการหาเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นะครับ หาเงินให้รวยเข้าไว้ครับผมและเน้นแบกนะครับ ถ้าเกิดอยากขึ้น rank Commander นะถ้าเกิดไม่มีเพื่อนเล่นเป็นผู้เล่นสาย solo rank อะไรเงี้ยแนะนำว่าแบกตัวเองครับแล้วมันจะ เก่งขึ้นไวมากใน rank นี้ผมพูดตรงๆผู้เล่นใหม่ก็แนะนำให้ขึ้น rank Diamond มาให้ได้ไวๆนะแล้วก็โซโล่ไปเลยครับเล่นสมบุกสมบันไปเลยแพ้ชนะช่างมันครับเอาให้ได้ฝีมือเข้าไว้อย่าคิดว่าเล่นเล่นไปวันๆครับมันก็จะอยู่ที่เดิมนะพยายามหา คลิปดูนะครับผมคลิปในตาม YouTube ก็ได้หาง่ายจะตายเดี๋ยวนี้มีคนทำคลิปเยอะแยะนะครับก็เขาก็จะสอนและบอกเทคนิคการเล่นนะครับผมโดยที่ผมก็จะเป็นหนึ่งในนั้นนะส่วนผมเนี่ยเทคนิคการเดินเกมเนี่ยผมทำไว้หลายคลิปแล้วไปย้อนๆดูกันได้นะครับใน patch ใหม่นี้นะส่วนตัวผมให้ ใน rank เนี่ย เงินสำคัญที่สุด นะครับรวยเข้าไว้ครับและ ในตอนนี้ผมใช้ rune cri กับพลังแฝงสีฟ้านะครับผม rune cri ของผมก็ rune cri เดิมครับ Rampage 6เหล็ก4 Assassinate 10 Dragon Claw 10นะครับผมไปลุยในเกมกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับผมแนะนำที่นี่เลย 24 Pay อันดับแรกผมก็จะแนะนำให้เพื่อนๆกดเข้าสู่ระบบและลงทะเบียนนะครับผม จากนั้นก็กรอก Open ID และเลือกราคาที่ต้องการเติม ในนี้ก็จะมีเกมให้เลือกเติมมากมายนะครับผมทั้ง PUBG RoV Free Fire อย่าลืมนะครับ รับเติม 24 ชั่วโมง ถ้าอยากเข้าไปเติมก็แนะนำให้กดใต้ลิงก์คลิปชั่นนะครับผม
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิป ผมขอขายของแป๊บหนึ่ง อยากได้ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท มี ID ให้เลือกหน้าเพจโคตรเยอะต้องเพจนี้เลย TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม RoV เครดิตดี รีวิวเยอะ รับประกันความปลอดภัยทุก ID หลังซื้อขาย ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปครับผม
ก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่เลนล่างนะครับ มาก็จะแจกการตั้งค่านะ เห็นผู้เล่นหลายคนถามผมนะว่าตั้งค่ายังไงก็ ดูตามนี้เลยนะครับผม ขออนุญาตหยุดเดินครับ ตั้งค่าไม่ถนัดนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มุมกล้องติดตาม skill เนี่ยเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้นะ ผมเล่นได้2แบบเลย ถ้าเกิดใครไม่ถนัดเนี่ยก็ปิดนะ โอเค ก็ปรับ UI ด้วยนะครับ อย่าลืมนะ ไม่ใช่แค่การตั้งค่าควบคุมอย่างเดียวนะ ซึ่ง UI ก็มีผลนะครับผม เค้าโครงนี่ก็เปิดเพื่อความสวยงามนะ ไม่ใช่อะไร ไปลุยกันเลยดีกว่า ผมก็จะออกทางด้านของ Gilded Glaive ก่อนนะครับผมอันดับแรก ซึ่งถ้าเป็น rank สูงโฟกัสเนี่ย เราก็จะโฟกัสที่ creep แล้วก็ไปที่เลนมังกรใช่ไหมครับ แต่ผมจะทำอะไรให้ดูนะผมใน rank นี้ ใน rank นี้เนี่ยส่วนมากอ่ะเขาจะ fight มังกรเนี่ยค่อนข้างยากนะ rank Diamond ไม่ค่อยสนใจ object กันหรอกครับ หรือถ้าเกิดสนใจบางเกมก็ต้องเล่นเหมือน rank สูงหน่อยนะ แต่ก็ต้องดูเกมนี้ว่าเพื่อนเราจะสนใจ object หรือเปล่า อันดับที่2ก็เดินมาเก็บปูครับ ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามตีมังกรเล็กก็ไม่เป็นไรนะ ยังไงเรามาตรงนี้เรารวยกว่าครับ เพราะว่า mage เราไม่ได้ลงมาด้วยนะ ทำให้การเงินตรงนี้เราได้ wave เต็มๆนะครับผม แล้วก็แวะ tag ป่าด้วยก็ได้นะครับตรงนี้ แต่การที่เราแวะ tag ป่านี่ก็จะเสีย creep สักตัว2ตัวนะ ช่วยป่าฟาร์มนิดนึง แล้วก็ไปครับ กลับเลนเรานะ เท่านี้การเงินเราก็นำโมทอสค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ tag ป่าต่อนะครับ ซึ่งการ tag ป่าเนี่ย ถ้าเกิด ป่าเราไป tag กลางเนี่ย เราสามารถ tag ได้เลยนะ ยังไงป่าเราก็4นะครับผม เราก็จะ4พร้อมป่าเลยเห็นไหม ไม่ใช่พร้อมป่าในป่า4ก่อนเรานิดนึง ไวกว่านิดนึงนะครับผม แต่ตอนนี้ก็เวล4แล้ว แล้วก็เขา5วิก็โดนหวดไปครับ โอเค ป่าเราก็ค่อนข้างเล่นดีนะครับผม ดักแก๊งได้ดีนะ โดยที่ผู้เล่น rank Diamond เนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้ timing นะครับผมว่า1 นาทีครึ่งเนี่ยไม่ควรจะออกมาเลยนะครับ ถ้าเกิดป่าจบเลนเรานะ ไป ถ้าใครที่ชอบผมอธิบายการเดินเกมใน rank ต่างๆอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แต่การแนะนำเทคนิคการเล่นฮีโร่ตัวอื่นๆเนี่ยผมอาจจะ เล่นใน rank คอนต้นไม่ก็ rank Supreme นะครับ เพราะว่า2 rank เนี้ยความแตกต่างมันมีไม่ค่อยเยอะนะ พูดตรงๆเลยว่า <laughs> ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ อันนี้เราก็เจ็บนะ mana ก็หมด มันจะไปต่างช่วง 75 บวกอะครับ rank คอนต้นกับ Supreme อะ ก็ฟาร์มไปนะครับผม ซึ่งลูคีของเราก็นั่นแหละครับ แรง ถ้าเกิดติดคลีนะ <laughs> ก็หัวตายแบบง่ายๆนะครับผม ต่อไปเราจะออกเป็นโอนิอาร์มนะครับ ซึ่งการที่ออกโอนิอาร์มมาก่อนเนี่ยจะทำให้เรา boost damage ช่วงต้นเกมได้นะ เนื่องจากเราเนี่ย ulti เราสามารถเจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าช่วงต้นเกมเนี่ยเกราะเขายังไม่ค่อยเยอะนะ ซึ่งทำให้ Astral Spear เนี่ยอาจจะทำหน้าที่การเป็นเจาะเกราะแล้วก็ damage หลักของเราเนี่ยได้ดีกว่ามุรามาสะนะครับผม แต่ช่วงเวล7เวล8เนี่ยก็แนะนำให้ขึ้นเป็นมุราได้แล้วนะ ไม่สิ ตอนช่วงที่เราได้โอมิอาร์มเสร็จก็ขึ้นเป็นมุราได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้เจอตัวที่แพ้ทางมากนะ อันนี้ก็ไม่ไหวนะครับผม ได้หรือเปล่า ปึ๊บปึ๊บ กด EQ ใส่ด้วยวะ เขายืนตีอะไร <laughs> เขาล่อเราหรือเปล่าเนี่ย ก็อาจจะล่อนะครับผม โดยที่เพื่อนเราเลนบนเลนข้างเป็นยังไงก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เราแนะนำว่า ให้เราเห็นแก่ตัวไว้ก่อนนะ การหาเงินให้ตัวเองเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในแรงนี้ เพราะว่าแรงเนี้ยเราจะหวังพึ่งเพื่อนมากไม่ได้ครับ ถ้าเกิดไม่ได้กดมากับเพื่อนนะ จะต้องโฟกัสที่ตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกนะ ผมว่าเราทำหน้าที่ของเราได้ดีแค่ไหนนะครับ เล่นเลนข้าง offlane เนี่ย เราหาเงินได้เก่งมากแค่ไหน เราชนะเลนได้ไหม ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเราชนะเลนไม่ได้เราจะทำยังไงต่อ ก็ไม่ได้ต่างจากที่ผมทำตอนนี้เลยนะ เพราะว่าการที่หวดกับโมทอสเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเสียเวลาของหยานนะครับ เพราะว่ามันปิด damage ค่อนข้างยากนะ มันไม่เหมือนกับเวลาเราชนตัวบางนะผม โดยที่เราจะสามารถ solo queue เขาได้หรืออะไรแบบนี้นะ การชนกับโมทอสนี่เป็นอะไรที่ เสียพลังงานชีวิตเปล่าๆนะ หลบไป อุ้ยแต่เขาห้าวอย่างนี้ก็ตายนะผม เรียบร้อยฮะ เขาเห็นเราไม่ค่อยอยู่เลนเขาอาจจะแบบว่า เอ้ยไอ้นี่มันกลัวกูหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่ไม่ใช่นะครับ เราค่อนข้างที่จะโฟกัสเรื่องการเงินของเรานะ เลนบนก็เปิงไปที่เรียบร้อยนะครับผม ต่อไปก็จะขึ้นเป็นมุรามาสาเลยนะครับ อุ้ยเดอะบีทอะไรมุราดิ เอ้าเดี๋ยวนะ เอ้ยลืมดู อันนี้ก็พลาดนะ ผมพลาด ไม่คิดว่าแรงนี้เขาจะสลับเลนด้วย <laughs> ไม่ได้ลงมาเล่นนานและแรงไดมอนด์ ก็ชิวๆไปนะผมสกอร์ก็อยู่ที่8-11นะ แต่ความต่างของสกอร์เนี่ยมันจะเริ่มจากหลังที่เราไป gank กับเพื่อนนะ เพราะว่าโดยทางด้านของ skill play ของผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ สูงกว่าผู้เล่นในระดับนี้ค่อนข้างจะมากนะครับ แต่โดยที่การที่ผมมาเล่นใน rank เนี้ยก็จะไม่ได้เล่นเต็มที่สักเท่าไหร่นะ มันเป็นข้อเสียของ smurf นะผมว่าเราแบบ ไม่ได้จริงจังอะแต่ว่าเราสามารถอธิบายให้คนอื่นเข้าใจได้ว่าเราเดินเกมแบบไหนนะ แบบนี้ผมก็จะเข้า carry ก่อนนะครับ ไม่โดนได้ไงวะ ตายไปหนึ่งนะครับผม ถ้าได้ตัวนี้ด้วยก็รวยเลยนะ สวยเลย 401จังหวะนี้ผมขออนุญาตตัดบูเลยนะครับ เพราะว่า ขออนุญาตแบกเลยแล้วกัน <laughs> เนี่ยครับช่วงต้นเกมเสร็จแล้ว ผมอธิบายง่ายไหม ไม่มีอะไรมากนอกจากการหาเงินนะผมเกม RoV ผู้เล่นก็ผมแนะนำนะ ช่วงแรงเนี้ยหาเงินให้เก่งก่อน ฝึกการเดินหาเงินก่อน เรื่องการ draft การอะไรเนี่ย ค่อยไปเจอกันใน rank Commander ขึ้นไปนะครับผม การ draft นี่ก็มีผลนะระดับหนึ่งใน rank Diamond น่ะแต่ก็ไม่ได้มีผลมากขนาดนั้น นะครับ มันจะมีผลช่วง rank Commander คอนต้นอะไรแบบนี้นะ การ draft นี่ค่อนข้างสำคัญนะ จึ๊บ ซิลเขายังตีอยู่ก็ไปครับผมกัน CC ไปหวด เรียบร้อยติด cri แตกไปนะ ไม่ถึงว่ะแต่ mage เอานี่ไง หวดไปปึ๊บปึ๊บโดนลาดไปหนึ่งตัวปึ๊บ เอ้ย อุตส่าห์จะตีธรรมดา ก็โดนลาดไปนะผมแต่เราจะไปคิดมากนะ เราก็เล่นของเราไป ดันเลนบนต่อนะผมช่วงตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะ พอเราชนะไฟเนี่ยพยายามตัดป่าแล้วก็ ตัดป้อมเขาให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ถ้าเกิดเอาได้นะ อย่างที่ยอนเราทำอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม เกมมันชนะที่ป้อมนะ แต่ ผมก็น่าจะไม่ได้รีบจบนะผมเดี๋ยวคลิปมันสั้นไปนะ <laughs> ก็อาจจะติดเล่นหน่อยนะครับ ก็ดูเป็นสีสันนะ อันนี้เข้ามาตายเองนะนั่นน่ะ มีฟิกไหม หวดไปตายไป ลุยต่อเลยนะครับผมจังหวะนี้ ก็หวดป้อมไป อันติยังไม่หมดใช่ไหมแต่หมดแล้วล่ะก็ถอยนะ เวลาอันติหมดก็ไม่ต้องไปฝืนเล่นนะครับผมค่อยๆเล่นไปนะ แล้วก็พยายามเดินหาเงินให้ได้ตลอดเวลานะครับ เพราะยิ่งการเงินเราห่างเท่าไหร่เราจะยิ่งเก่งมากเท่านั้นนะ skill play ก็ส่วนหนึ่งนะครับผมแต่ส่วนใหญ่เนี่ย skill play จะแพ้การเงินนะครับ ผมพูดตรงๆเลยว่าถ้าเรารวยเนี่ย skill play ไม่มีผลนะ <laughs> เราหวดไปกี่ทีตายอ่ะ ก็แนะนำให้เล่นกันนะผมสไตล์การหาเงินแบบเก่งๆนะแล้วก็หวดป้อมไปก่อนครับพยายามโฟกัสที่เลือดป้อมนะอย่างนี้ตายชิวครับ ปึ๊บออกมาก่อนนะครับ ทุบเพิ่มระยะเวลา ulti เวลาใส่ passive ใส่พวกแบบฮีโร่อย่างเงี้ยเห็นไหม ulti เราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะผมตี creep ก็เพิ่ม1วินะผมแต่ตีคนจะเพิ่ม2วินะบึ้ม พยายามเลี้ยง ulti ไปครับ อันนี้จะเป็นเหตุผลนะที่ว่าทำไมผมเลี้ยง ulti ได้นานจังก็พยายามหวดเข้าไปเรื่อยๆครับ แบบนี้นะครับผม ปึ๊บ เล่นจน เขาเรียกว่าไง Devil ทำงานอีกรอบหนึ่ง30วิไปแล้วแล้วก็หวดไปนะ ชิวๆนะครับผม หวดไปหลบมาบึ้ม อันนี้เลี้ยง ulti จะขึ้นจะนาทีแล้วนะหรือนาทีแล้ว <laughs> ก็ลำไปเรื่อยๆนะครับผม ชิวๆนะ จึ๊บ ถึงเราไม่มี ulti เราก็เล่นได้นะถ้าเกิดมันชัวร์นะแบบว่าไม่ได้ fight กันแบบตะลุมตุมบอลสักเท่าไหร่แบบเราลุมเขาอะไรเงี้ย ไม่มี ulti ก็เล่นได้นะ ชิวๆนะโดยที่ rank นี้ก็ไม่ค่อยได้คิดก่อนเข้ากันหรอกครับส่วนมากก็จะเข้าๆมาเลยนะ แต่ถ้าเกิดเจอพวกมีเชิงหน่อยๆเนี่ยก็อันนี้ก็ต้องใช้ความคิดในการเข้านิดนึงนะครับ ตีป้อมไปนะปึ๊บปึ๊บออกมาก่อนนะครับผม แต่เพื่อนเราเกือบเก็บได้หมด เจ้านี้เราจะเข้าไปจบเลยก็ได้นะครับแต่ผมก็ยังจะไม่จบนะ ยังอยากเล่นต่ออีกสักหน่อยนะครับอยากล้ำหน่อย มาดูเพื่อนไป เอ้ยเอ้ยเป็นไง โอเค ตอนนี้ทูเลนตายไหม ไม่ตายแต่เราจะเข้าแล้วครับปึ๊บ ปึ๊บ พยายามหลบ CC ให้ได้นะผมหุ้ย อันนี้พลาดโดนแข่งนะ skill หมด flicker ไปเอา1ตัวแล้วก็ตามมาลำต่อนะผมติด creep ไปนัดละ1,000 2,000นะ บอกเลยว่า แรงจัดนะครับผม อ้าวแล้วเจ้านี้โดนอย่างนั้น บึ้ม โอเค ยังกลับไปหวดมาได้นะครับ อันนี้ก็จะไม่ใช่ช่วงที่เล่นจริงจังนะก็เล่นเป็นสีสันนะผมลำให้เพื่อนๆดูนะเพลินๆไป โดยที่ตอนนี้ก็ของ damage จะยังมีไม่ค่อยเยอะนะครับเนื่องจากผมออกไปทางด้านของทอยก่อนนะ มันเป็นการออกของตามรูปเกมนะครับผมโดยที่เซต item ผมก็อาจจะไม่ได้แปะไว้ในชุมชนแล้วนะเพราะว่า rune หรืออะไรเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว หรือถ้าใครไม่รู้ก็ดูที่ปักหมุดคอมเมนต์เอานะครับเพราะว่ามันจะง่ายกว่า ไอเทมเนี่ยผมไม่ได้ออก fix นะ ออกตามรูปเกมนะครับผมโดยที่ก็ ถ้าเกิดเป็นเราออกดาบแดงตอนเนี้ยเรายังไม่ได้ดาบแดงนะแต่เราออกดาบคลีตอนนี้ไอเทมเรา full แล้ว critical ก็ติดค่อนข้างบ่อยนะผมซิกแซกไปเขายิง skill ไปไหนวะนั่นน่ะ ก็หวดไปนะผมปึ๊บ ได้อยู่นะครับเข้า fight ต่อเลย ulti ไปเอ้ยโดนว่ะ เรียบร้อยอันนี้ก็โยนนะผมแล้วก็จะมาดูกันว่าเวลาเราตายเนี่ยเพื่อนร่วมทีมเราจะเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่แบกนะ ถ้าเกิดดูเป็นงานหน่อยก็จะไม่เข้าไปอย่างนั้นนะครับผม ดูตรง minimap เอานะ เรียบร้อยไหม การเงินแล้วก็นำค่อนข้างจะเยอะนะผม 3-4 พันเลยนะ ด้วยความที่ว่าเราฟาร์มตลอดทั้งเกมนะครับผมพยายามแบบว่าเวลาเดินเกมเนี่ย เจอ creep ตรงไหนก็ตีๆไปครับ แต่พยายามมอง map ไปบ่อยๆนะ ไม่ใช่ว่าเราหิว creep จนแบบมอง map ไม่ทันอะไรอย่างนี้ก็ตายเองนะครับ ก็เป็นนิสัยเสียนะ พยายามเลิกให้ได้นะครับ ผมก็ยังเป็นอยู่นะ เอาจริงๆเรื่องหิว creep เนี่ย <laughs> แต่ถ้าเกิดเล่นจริงๆจังๆเนี่ยก็จะไม่มีให้เห็นนะ ส่วนใครที่อยากเห็นผมเล่น rank สูงๆเล่นตัวหลัก 80-90 ดาวเนี่ยก็อย่าลืมมาดู stream กันนะครับ ส่วนในคลิปเนี่ยก็จะมี rank น้อยบวก rank สูงๆเนี่ยปะปนกันไปนะ ก็จะพยายามสรรหาอะไรเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ แบบว่า มันจะได้ไม่จำเจอ่ะ สอนเดินเกม rank ต่างๆ แล้วก็ ในซีซั่นหน้าเนี่ยผมกลับจะทำ tier list ด้วยเอ้ย tier list ด้วยนะครับผม ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ อันนี้ก็เข้า fight ได้เลยนะครับ 2 1 ไม่ถือว่าลุมนะผม แต่เวลาเข้า carry เนี่ยกดดาบใหม่ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เราพลาดนะ ก็หัวตายไปแบบไม่ยากเท่าไหร่นะครับ อันนี้เราก็จบเกมได้เลยนะ ผมว่าเราไม่ต้องยื้อแล้ว เริ่มเหนื่อยๆแล้ว <laughs> ประมาณนี้นะผม rank น้อยๆก็ง่ายนะ มันจะดูเหมือนผมเล่นง่ายใช่ไหมแต่เพื่อนๆไปดูอาจจะเล่นยากเพราะว่า ชั่วโมงบินของผมเนี่ยเยอะกว่า พยายามทุ่มเทเวลาให้กับเกม เยอะๆหน่อยก็ดีนะครับผม จะได้เก่งขึ้นนะ สำหรับใครที่ไม่อยาก เล่นอ่อนอยู่ที่เดิมนะ ผมก็พยายามทุ่มเทเวลาให้เกมนิดนึง ก็ Diamond 1แล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะขึ้นไปทางด้านของ Commander เลยนะครับผมจะไม่ได้อยู่ใน rank Diamond นานนะ รีบเล่นให้ขึ้น Commander แล้วก็จะไปสอน draft ตัวกันเลยนะผมเพราะว่าใน Commander เนี่ยการ draft ตัวมีผลค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ใน Diamond เนี่ย การเดินเกมแบบ เขาเรียกว่าไง เห็นแก่ตัวเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะเพราะว่าเราต้องแบกนะ
日々の積み重ねだ。
แต่การที่เราจะเล่นเห็นแก่ตัวได้เนี่ยก็ต้องมั่นใจว่า เราเนี่ยสามารถแบกเพื่อนร่วมทีมได้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย